ดูสถานการณ์โควิดในพื้นที่อุตรดิตถ์กันบ้างนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่ก่อนหน้านี้พบเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ติดโควิด สิบเก้า นะคะทางด้านของสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์เองค่ะได้ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อในพื้นที่ศาลากลางจังหวัดแล้วก็ให้ผู้ที่มีความเสี่ยงสูงกักตัวเองค่ะ หลังจากที่พบเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่ตั้งอยู่ภายในศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะทางด้านของนายผลดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะก็ได้สั่งการด่วนให้มีการกักตัวเจ้าหน้าที่ที่มีความเสี่ยงสูงให้กักตัว work from home นะคะเพื่อรอผลการสอบสวนโรคและสั่งให้ปิดสำนักงานพื้นที่ตรวจพบผู้ติดเชื้อเป็นการชั่วคราว นอกจากนี้ก็ยังสร้างความมั่นใจด้วยการฉีดพ่นฆ่าเชื้อทำความสะอาดในพื้นที่โดยรอบศาลากลางค่ะ
ด้านสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์ก็ร่วมกับกองสาธารณสุขเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์ค่ะเข้าฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะพร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่คาดว่าตนเองใกล้ชิดกับผู้ป่วยหรือผู้มีความเสี่ยงสูงสามารถเดินทางไปสวอปที่ศูนย์สวอปสนามกีฬาหมอนไม้ได้นะคะสำหรับภายในศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์เจ้าหน้าที่ก็ยังคงปฏิบัติราชการตามปกติมีการปิดในบางพื้นที่และกักตัวเจ้าหน้าที่บางส่วนที่ได้ใกล้ชิดค่ะทางทีมสอบสวนโรคก็ได้เข้าติดตามสถานการณ์และสอบสวนโรคบุคคลที่คาดว่าจะมีความเสี่ยงต่อไปค่ะ